ไปกันต่อครับกับเรื่องราวของคุณเมพรีมายานะครับล่าสุดมีคุณใบเตยเนี่ยมีภาพไปเหมือนมีเกี่ยวพันด้วยหรือเปล่าอย่างนี้พี่กี้
คลินิกค่ะเป็นการเปิดตัวคลินิกแล้วมีน้องใบเตยร่วมเฟรมอยู่ด้วย
ครับ
แล้วสำคัญบางช่วงบางตอนของคลิป ที่ มีคนไปทำหน้าก็มีคุณเมย์นี่แหละแล้วก็มีน้องใบเตยมีบางคำที่หลุดมาจากคลิป TikTok ของคุณเมย์ว่าคุณใบเตยคือหุ้นส่วน คลินิกนี้และวันนี้ก็มาเจอมาทำหน้าด้วยกันปรากฏว่าเราได้ติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวเขาก็ให้ข้อความนะคะตามที่ออกมาชี้แจงโดยผู้จัดการนะยังไม่ใช่ใบเตยนะว่า
กับเรื่องราวดังกล่าวนั้นนะครับอาจจะต้องให้ทางคลินิกเป็นผู้ชี้แจงโดยจะมีการแถลงข่าวในเร็วๆนี้ใบเตยเป็นเพียง partner ทางธุรกิจคลินิกเสริมความงามเท่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นอาหารเสริมตามที่เป็นข่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาเพราะมันคนละส่วนคนละธุรกิจกันนะครับ
ในส่วนของคุณเมย์เนี่ยเขาก็ทำอาหารเสริมแต่ว่าที่ภาพนี้มันเป็นคลินิกค่ะทั้งนี้นั้นเราก็ยังไม่ชี้ชัดชี้แจงหรือว่าชี้เป้าใดๆรอการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของน้องใบเตยรวมถึงคลินิกนี้ด้วยนะ
ครับ อาจจะเป็นคนละภาคส่วนคนละเรื่องคนละราวกันนะครับแล้วเดี๋ยวมีแถลงข่าวเดี๋ยวเรารอฟังกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ